สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มาทำสลัดไก่กันค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพเหมือนเดิมค่ะ สลัดไก่นะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากค่ะ ทีนี้เราจะมาเตรียมล้างผักนะคะ ล้างผักแม่บ้าน ปั่นให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเตรียม แครอทแล้วก็กะหล่ำปีม่วงนะคะ เราจะมีมะเขือเทศมาเสริมค่ะ ทีนี้จะเตรียมทอดไก่ ย่างไก่ค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึง เอาไก่ น้ำมันเดือดแล้วก็เอาไก่ลงไปย่างเลยจ้ะ ไก่ย่างกระทะนี้จะหอมนะคะ จะทำให้หอม หอมเหลืองทองเลยค่ะ หอมหอม ไก่เสร็จแล้วทีนี้เรามาเตรียมสลัดกันเลยจ้า พักไก่ไว้นะคะ เตรียมสลัดค่ะ เราใส่ทุกอย่างในอ่างผสมเลยค่ะ แครอทกะหล่ำม่วง ผักสลัด มะเขือเทศ แล้วก็น้ำ ซอส แม่บ้านจะทำเหมือนเดิมค่ะ ซอส ทำเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ แล้วผสมผสมกันนะคะ เข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะ ทีนี้จะมีเพิ่มมาคืออะโวคาโดนะคะ ไก่ย่างเสร็จแล้วจะมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ สุกดีค่ะ แม่บ้านแล่เป็น2ชิ้น เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ จัดสลัดใส่จานเลยค่ะ ผักตามที่ชอบนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนชอบผักแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยค่ะ ไก่วางเลยค่ะ มีอะโวคาโดด้วย ใส่ลูกหนึ่งค่ะ 2ชิ้น แล้วก็จะโรยด้วยงาขาวค่ะ หอมๆ เวลาเคี้ยวโดนมันจะมีกลิ่นหอมงานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วจะมีน้ำไก่ที่ย่างนะคะ แม่บ้านก็จะเอามาราดบนตัวไก่ค่ะ ที่เราย่างไก่เสร็จก็จะเอามาราด หอมๆเลยจ้ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ ดูหน้าตาค่ะ เสิร์ฟแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ